ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นกสิกรปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ฝันเห็นกสิกรปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ฝันเห็นคนกำลังปลูกพืช ท่านมีดวงจะตั้งครรภ์ได้ ลูกชายที่อ้วนขาวแข็งแรง ให้ระวังจะมีปัญหาเกี่ยวกับคดีความ ให้ระวังจะมีปัญหาเกี่ยวกับข้อกฎหมายคดีความ ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีคนจ้องหาเรื่อง ท่านมีดวงจะได้เงินจากทางไกล เงินจากคนต่างชาติต่างศาสนา ช่วงนี้คุณดวงไม่ดีเท่าไหร่นะคะ มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้กังวล มีเรื่องให้ทุกข์ ท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารสัญญา มีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สิน มีปัญหาเกี่ยวกับคดีความ มีปัญหาถูกทวงหนี้สิน มีปัญหาเรื่องคดีความเกี่ยวกับทรัพย์สินเข้ามา มีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารสัญญาคดีความ แต่คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนต่างชาติ คนที่อยู่ทางไกล เลขนำโชค เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์ ขอให้ท่านโชคดีค่ะ